มีน้ำน้อยจนไม่อยากมีเซ็กกับแฟนแบบเนี้ย
อืมครับ
สาเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะอะไรคะ
อ๋อ สาเหตุส่วนใหญ่นะครับของการที่มีน้ำหล่อลื่นของคุณผู้หญิงเนี่ยน้อย เป็นเพราะว่าหนึ่งคือ ไม่มีอารมณ์ทางเพศครับ ก็คือขาดการเล้าโลมขาดการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศมาก่อนเพราะว่าน้ำหล่อลื่นของคุณผู้หญิงเนี่ย มันหลั่งออกจากต่อมบาโทลีนซึ่งอยู่บริเวณด้านข้างๆบริเวณ5 กับ 7 นาฬิกาของช่องคลอดคุณผู้หญิงนะครับ ถ้าไม่มีอารมณ์ทางเพศหรือไม่มีสิ่งอะไรมากระตุ้น บริเวณต่อมสองต่อมเนี่ย มันก็จะมีน้ำหล่อลื่นออกมาน้อยครับ อีกประเด็นหนึ่งที่พบได้บ่อยก็คือ คุณผู้หญิงมีช่องคลอดหรือว่าปากมดลูกอักเสบอยู่ข้างในครับแล้วไม่ได้รักษามีตกขาวอยู่ข้างในไม่ได้รักษา ทำให้เกิดการอักเสบบริเวณช่องคลอดแถวนั้นครับน้ำหล่อลื่นก็เลยออกมาน้อย อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเกิดจากกระเพาะปัสสาวะของคุณผู้หญิงซึ่งอยู่ด้านหน้าของช่องคลอดเนี่ย มันมีการอักเสบติดเชื้อเกิดขึ้นก็เลยทำให้ น้ำหล่อลื่นออกมาน้อยเช่นเดียวกัน สุดท้ายนะครับก็คือพยายามแก้ปัญหาโดยการทำจิตใจให้สบายอย่าให้มีความเครียด มีการกระตุ้นเล้ารวมกันให้ดีก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ น้ำหล่อลื่นมันจะได้ออกมาเยอะๆนะครับ